ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยสตาร์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ เจ็ด ฟัน เจ็ด เจาะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เจ็ดสาม และ เจ็ดสี่ เม็ดเดียว เจ็ดเก้า ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์สาม และ แปดเจ็ดหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงเฮง ปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ